หน่วยที่ 5 การใช้โปรแกรมตารางงาน Microsoft Excel 2021 สาระสำคัญ โปรแกรม Microsoft Excel 2021 เป็นโปรแกรมสำหรับงานที่เกี่ยวข้องกับการคำนวณตัวเลข โดยลักษณะการคำนวณนั้น จะเป็นไปในรูปแบบของการคำนวณเป็นช่องๆ ซึ่งเรียกว่าเซลล์ มีความสามารถในการประมวลผลข้อมูลได้ ส่วนประกอบของ Microsoft Excel นั้นมีหลากหลาย ส่วนประกอบของ Microsoft Excel 2021 Quick Access Toolbar แถบเครื่องมือด่วนเป็นปุ่มคำสั่งด่วน Title Bar แถบชื่อเรื่อง เป็นแถบแสดงชื่อโปรแกรมหรือชื่อสมุดงาน Menu Bar หรือแถบเมนู เป็นส่วนแสดงของกลุ่มชุดคำสั่งต่างๆ Minimize Button ปุ่มสำหรับย่อหน้าจอ Restore Down and Maximize Button หรือปุ่มสำหรับย่อขยาย Close Button ปุ่มสำหรับปิดโปรแกรม Ribbon เป็นชุดของกลุ่มคำสั่งและปุ่มเครื่องมือต่างๆ Active Cell เซลล์ที่กำลังทำงานอยู่ Formula Bar แถบสูตรการคำนวณ Scroll Bar แถบเลื่อน เป็นส่วนที่ใช้เลื่อนหน้าจอขึ้นลง หรือซ้ายขวา Sheet Tab เป็นส่วนแสดงชื่อของแผ่นงานที่ใช้งานอยู่ Worksheet Area เป็นส่วนแสดงพื้นที่ในการทำงานต่างๆ